สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการยาตีมทีวีทุกท่านครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ยาตีมคัดสรรครับเป็นรายการที่เราจะได้คัดสรร ผลิตภัณฑ์ดีๆหรือธุรกิจของมุสลิมที่ สามารถที่จะต่อยอดไปสู่อนาคตไม่ว่าเขาจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ยาตีมคัดสรรจะไปนำมา สู่พี่น้องผู้ชมรายการยาตีมทีวีแล้วก็นี่คือช่องทางแห่งการสนับสนุน แห่งการทำความดีนะ หลายธุรกิจที่เราไปพบมาเนี่ยเขาไม่ได้ทำเพื่อบริษัทของเขาเอง แต่ในขณะเดียวกันแน่นอนนะเขาต้องมีกำไรบ้างแต่ ในขณะเดียวกันเขาได้ช่วยเหลือสังคมดูแลสังคมไปด้วย นี่คือ ยาตีมคัดสรรที่จะได้นำเสนอวันนี้เรามาที่บางปะอินครับไก่หมักยัสมินเป็นธุรกิจหนึ่งที่เติบโตมาจาก การค้าขายไก่ธุรกิจโรงเชือดไก่จนกระทั่งต่อยอดไปถึงต้นน้ำในการเลี้ยงไก่ นำไก่มา เข้าสู่โรงเชือดแล้วก็เป็นชิ้นส่วนต่างๆ ที่สุดแล้วมาเติบโตกับ ไก่หมักยัสมิน เรื่องราวของไก่หมักยัสมินจะเป็นอย่างไรแล้วเขามีแนวทางการช่วยเหลือสังคมอย่างไร ไปติดตามรับชมกันครับ ท่านผู้ชมครับเราเข้ามาในบ้านของคุณฮาบิบีรื่นพิทักษ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจไก่หมักจัสมิน เป็นธุรกิจที่ได้สร้าง ความดีกับสังคมด้วยที่บอกความดีว่าความดีอย่างไรฮะในยามที่เราจัดงานโรงเรียนศรัทธาชนยาตีมทีวีก็นี่แหละครับเจ้านี้แหละครับนำไก่ไปให้นำไปช่วยกันออกร้านเป็นธุรกิจที่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวหมายความว่าได้เผื่อแผ่ดูแลสังคมด้วย นะครับวันนี้มาตัวจริงเสียงจริงเลยครับคุณฮาบิบะรื่นพิทักษ์ให้พบกับพี่น้องครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์จ้ะ
ครับ
ค่ะ
ได้คุยกันเรื่องไก่ย่างจัสมินเนี่ยในงานที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนสอบถามมามากนะครับ แล้วก็ อยากจะเท้าความเดิมไปถึงจุดเริ่มต้นของไก่หมักจัสมินเนี่ย เป็นอย่างไรก่อนที่จะเป็นไก่หมักจัสมินนะตอนนั้นทำธุรกิจอะไรความเป็นมานะฮะ
ความเป็นมานะคะคืออัลฮัมดุลิลละห์ทุกสิ่งทุกอย่างนะถูกกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วอัลฮัมดุลิลละห์
ครับ
คือคุณแม่เนี่ยเริ่มจากคุณแม่เลยคุณแม่ก็เป็นแม่ค้าไก่มาตั้งแต่อายุเราจำความได้นะตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็เหมือนสมัยตอนนั้นน่ะคือรู้เขาเรียกอะไรมีความจำเราจำความได้เลย
อืม
เราจำความได้นี่เราก็รู้แล้วเราไปช่วยแม่ขายของแล้วไปนู่นไปนี่ไปแกะเกเรมั่งไปช่วยมั่งไปอะไรเงี้ยสารพัดนะแล้วเสร็จแล้วมันเหมือนว่าได้ปลูกฝังได้ซึมซับไอการเป็นแม่ค้าเนี่ย
อืม อืม
แล้วมันก็เริ่มมาจากณจุดตรงนั้นที่ว่าเริ่มมาเป็นแม่ค้าก็คือตอนแรกไปช่วยแม่ก่อนนะเป็นเด็กๆอ่ะ
คุณยายศรีค้าขายอะไรที่ไหนฮะ
ค่ะคือคุณแม่ขายไก่สดอยู่ที่ตลาดบางปะอินคุณแม่ไม่ได้ขายไก่อย่างเดียวคุณแม่เอาทุกอย่างเลยที่เป็นเรื่องกับ ไก่อะใช่ไหมหนึ่งไก่สด
อืม ครับ
แต่คุณพ่อนี่เขาเป็นคนขยันมากเลยคุณพ่อนี่จะเอามาทุกอย่างเลยที่เป็นอาชีพอะ
อืม
ไก่สดข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่ไก่ทอดไก่อบไก่ย่างคืออะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องไก่เนี่ย
อืม
คุณพ่อก็จะหาเอามาแล้วก็เป็นคนทำเป็นคนจัดการเรื่องสูตรเรื่องอะไรทุกอย่างแต่คุณแม่เนี่ยเก่งมากเป็นคนที่แบบเก่งมีความอดทนคุณพ่อให้อะไรมาไม่เคยเกี่ยงไม่เคยบ่ายนะจัดทุกอย่างทำทุกอย่างทุกอันทำหมดเลยนะในเขาเรียกว่าคนเดียวอ่ะคุณแม่เนี่ยสามารถเรียกว่ารอบเลยนะเป็นอาชีพของคุณแม่หมดเลยนะแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์ได้ตกมาถึงลูกใน
อืม
บางอย่าง
ท่านผู้ชมครับนี่คือต้นแบบของความดีครับครอบครัวรื่นพิทักษ์เนี่ยเขาได้ทั้งบิดานะครับ
นะคะตรงเนี้ย อัลฮัมดุลิลละ
ก็ลุงยงของเราเนี่ยนะ
อัลฮัมดุลิลละใช่
แล้วก็
คุณแม่สีคุณแม่สี
คุณแม่ศรีคุณแม่ชูศรีเนี่ย
จ้ะ
นะได้เป็นต้นแบบของลูกๆนะทั้งโรบิอาไก่เชียงเป็นแบรนด์หลัก
อ่าฮะ
แบรนด์ที่แข็งแกร่งแล้วเหมือนกันนะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นไก่หมักยัสมินนะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็เริ่มจากการค้าขายไก่ค้าขายอาหารทำอะไรกันมาก่อน
อ่าฮะใช่ใช่
นะผมได้มีโอกาสบันทึกเทปในรายการ ในงานบางกอกฮาลาลอยู่ครั้งหนึ่ง
อ่าใช่ใช่ตอนนั้นไป
ตอนนั้นเนี่ย AFC นะ
AFC ใช่ตอนนั้น
ซึ่งโอ้โหเป็นที่แบบโจทย์ขานมากเลยเขาถามหน้าร้านว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรในเพจผมนะในเพจยาตีมนะเป็นยังไงช่วงเวลานั้นตอนนั้นที่ขายดีไหม
<laughs> คืออัลฮัมดุลิลละคืออัลฮัมดุลิลละขอบคุณอัลเลาะห์เยอะๆอัลฮัมดุลิลละ คือความขยันถ้าคนมีความขยันและมีความตั้งใจนะทำอะไรนะมัน เขาเรียกอะไรมันจะง่ายอ่ะมันไม่มีความยากลำบากในทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์มันง่ายไปหมดเลยขอให้เรามีความต้องการและมีความขยันอดทนให้พอมันไปได้หมดคือหยิบจับอะไรนะอัลฮัมดุลิลละมันประสบความสำเร็จหมดทุกเรื่องนะทุกเรื่องเลยคือช่วงที่ผ่านมา
อืมครับ
แต่ก็อัลฮัมดุลิลละทุกคนจะต้องมีบททดสอบจากที่อัลเลาะห์ที่ได้กล่าวไว้อยู่แล้วใช่ไหมที่ว่า เราจะทดสอบกับสู่เจ้าในสักห้าอย่างห้าสิ่งห้าอย่างเนี่ยคือเล็กน้อยอ่ะใช่ไหมก็หนึ่งเรื่องการ ริสกีบกพร่องไปการค้าการขายจะบกพร่องไปบางทีตรงนี้
ครับ
เราเพิ่งจะ คือคำพูดของเราน่ะคือจริงเสมอแต่บางทีบางครั้งก็เพิ่งจะมาเจอกับตัวเราอ๋อมันเป็นแบบนี้
อืมครับครับ
มันเป็นแบบนี้เองเหรอที่แบบว่าเฮ้ยมันแบบว่าทำอะไรแล้วมันก็มีแบบว่าเขาเรียกว่า บททดสอบอะที่เราจะให้เราเจอก็อัลฮัมดุลิลละแต่ในบททดสอบเนี่ยมันโคตรเลยเรามีความรู้สึกตอนแรกอะ
ครับ อืม
ถ้าเราเจอบททดสอบเนี่ยเราตอนนั้นน่ะถ้าเรายังคิดไม่เป็นยังไม่กลับไปหาอัลกุรอานยังไม่กลับไปหาอัลเลาะห์เนี่ยเราจะโวยวายทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันเป็นอย่างนั้นแต่เวลาเรากลับมาตั้งสติได้เนี่ยคือมันจะมีช่วงเวลาที่เราเหมือนว่าให้หัวใจเราเนี่ย
ครับ อืม
ไปใคร่ครวญอยู่กับอัลเลาะห์
อืม
โอ้ยมาชาอัลเลาะห์อัลฮัมดุลิลละอ๋อมันมีดีอย่างนี้มันมีดีอย่างนี้ในทุกเหตุการณ์นะในสิ่งที่ไม่ดีนะขอบอกมันมีดีเสมอเพียงแต่ว่ามันจะช้าหรือจะเร็วจะมาในช่วงเวลาไหนแต่จริงๆแล้วเนี่ยอัลฮัมดุลิลละอัลเลาะห์ทรงรู้ดีที่สุดว่าสิ่งนั้นน่ะมันจะมา
อืม
ที่เราพร้อมเรา
นี่แสดงว่า
นี่ประมาณนั้น
คุณฮะบีบะห์เนี่ยได้รับการทดสอบบ้างแล้วก็
มี
อดทนแล้วก็ผ่านสถานการณ์นั้นมาได้
ใช่ใช่คือเอาตอนที่ครั้งแรกเลยคือไข้หวัดนก โอ้เรากำลังมีความสุขกับการกอบโกยรายได้ที่แบบอัลเลาะห์ให้อย่างมหาศาลนะ
อืม ครับ
อัลฮัมดุลิลละแต่สิ่งว่าที่ได้มาเนี่ยเราจะนึกถึงตลอดเลยยาอัลเลาะห์สิ่งที่พระองค์ให้มาเนี่ยอัลฮัมดุลิลละขอให้หัวใจของข้าพเจ้าเนี่ยมุ่งไปใช้จ่ายในหนทางของพระองค์ในทุกๆเรื่อง
อืม
ของการมีชีวิตอยู่ไม่ว่าการดำเนินชีวิตของเราเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าเรื่องการกินการนอนการใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยขอให้ใช้ไปหนทางของอัลเลาะห์คือมีเนียดอย่างนี้ทุกอย่างนะอะไรที่เป็นเรื่องทางด้านศาสนาเรื่องงานโรงเรียนหรือเรื่องอะไรเงี้ยคือพูดเยอะมันก็ไม่ดีเพราะเราอันนี้กับอัลเลาะห์ใช่ไหมก็คือทุกอย่างให้แบบลิ้นลาเพื่ออัลเลาะห์หมดเลย
ครับ
ไม่คิดเลยว่าเฮ้ยจะต้องแบบไปเท่านี้นะไปเท่านั้นไม่คือขายได้เท่าไหร่เอาไปเลยมันมีความสุขแล้วมันโคตรมีความสุขกับการให้แล้วเวลาการที่เราขายเนี่ย
อืม
การที่เราทำเพื่ออัลเลาะห์เนี่ยไม่ต้องมองมนุษย์นะไม่สนใจมนุษย์ถ้าเรามองมนุษย์ทำเพื่อมนุษย์
อืม
ใจมันจะคอกแคกวอกแวกแต่ทำเพื่ออัลเลาะห์เนี่ยเฮ้ยแหมมันน่ะมันเท่าไหร่มัน
อืม ครับ ท่านผู้ชมฮะนี่เป็นลูกพ่อจริงๆเลยนะได้มีโอกาสคุยกับคุณพ่อเขาเนี่ยนะลักษณะคล้ายๆกันนะผมเชื่อว่าประสบการณ์หรือ บททดสอบที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กำหนดมาเนี่ยพวกเราต่างก็น้อมรับแล้วก็สามารถที่จะอดทนและผ่านพ้นวิกฤตตรงนั้นไปได้ ทีนี้กลับมาเข้าเรื่องของเราเห็นว่า ตั้งแต่ก่อนที่จะไปถึงไก่หมักยาสมินเนี่ยนะครับก็มีค้าขายไก่ด้วยโรงเชือดไก่ด้วยเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังสิครับ
ก็จะมาเป็นไก่ยัสมีนเนี่ยคือโรงเชือดไก่เนี่ยมัน มาประมาณสัก30 ปีได้ละ
อืม
คือตอนแรกก็คือขายไก่กับคุณแม่นี่แหละขายไก่แล้วก็คือดังแล้วแยกวงอ่ะประมาณนั้น
ครับ ครับ
คือว่าตลาดเนี่ยตลาดมันเหมือนว่าเป็นของเราทั้งหมดเลยคือคุณแม่เนี่ยเก่งมากเลยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสุดยอดเลยอัลฮัมดุลิลละ
อ๋อ
แล้วก็คือคุณแม่เนี่ยแบบร้านของเขามันเล็กแล้วไม่พอแล้ว
อืม
เราก็เลยดังแล้วแยกวงก็มาตั้งร้านมาเป็นของเราเองอันนั้นเราเพิ่งจะเริ่มต้นจากการที่ว่าหาเงินได้และเข้ากระเป๋าของเรา
ครับ
เองเช้าไก่สดเย็นไก่ทอดกลางวันไปเรียนโอ้โคตรมันเลยชีวิตน่ะมันหมายว่าชีวิตมันมีค่ามันคุ้มค่ามันใช้ได้แบบว่าสนุกอ่ะ
อืม อืม ครับ
ใช่เช้าไก่สดใช่ไหมของเราเองสายๆเนี่ยไปเรียนกลับมาเย็นๆมาขายไก่ทอดชีวิตจะวนเวียนอยู่ตรงนี้นะ
อืม
แต่ว่าถามว่าก็ไม่ลืมอัลเลาะห์นะแต่ว่ามันไม่ได้เข้มงวดในเรื่องศาสนาเท่าไหร่แต่ละหมาดไม่เคยขาดณ
ครับ อืม
ตอนนั้นนะ
ฮะ
คือเนี่ยข้อดีของการว่าอยู่กับอัลเลาะห์อยู่กับละหมาดเนี่ยมันเหมือนว่ามันจะดึงเราอะกับที่เรามันจะออกบางทีคนเรามันจะมีแวะมั่งข้างทางนู่นนี่นั่นมันมีตอนช่วงเป็นวัยรุ่นน่ะ
อืม ครับครับ
มันก็มีแต่ว่าอัลฮัมดุลิลละห์เนี่ยละหมาดเราก็มานึกมีอาจารย์เคยพูดว่า ละหมาดดีทุกอย่างดีหมดเรากลับมาตั้งสติตรงนี้อีกทีนึงละหมาดดีทุกอย่างดีก็คือเริ่มต้นจาก ละหมาด
อืม
ให้ดีละหมาดให้ดีคือเราก็ยังไม่เข้าใจสักเท่าไหร่หรอกแต่รู้ว่าละหมาดดีทุกอย่างดีหมดตรงเนี้ยมันก็เลยย้อนกลับ
ครับ
มาที่ว่าช่วงที่เราแบบ เคยมันล้มนะมันมีล้ม
อืม
คือมีอยู่ช่วงที่ว่าล้มเนี่ยให้แม่จัดการเลยแม่เดี๋ยวหนูจะไปแบบว่าไปหาอาชีพอื่นก็ไปทำแบบสารพัดเลยนะให้แม่อยู่ที่โรงไก่ให้แม่ก็จัดการแต่ว่าไปตามสภาพแบบขายดีบ้างไม่ดีบ้างขายได้บ้างไม่ได้บ้างก็คือตามสภาพ
ครับ อืม
เราก็ไปหาอาชีพอื่น แต่มันก็ไม่มันอะใช้คำว่าไม่มันนะไม่สนุกเพราะเราไม่ค่อยได้สนุกกับเรื่องเราชินกับเรื่องไก่
อืม อืมไม่ถนัดกับเรื่องอื่น
ไม่ถนัดกับเรื่องอื่นแต่เรื่องค้าขายเนี่ยชอบแต่ว่ามันเหมือนเราไม่ได้เข้าถึงเข้าใจในเรื่องไก่อย่างไก่เนี่ยเราเข้าถึงเข้าใจมันมีความสุข
ครับ อืม สุดท้ายก็กลับมาที่ไก่
สุดท้ายก็กลับมาที่ไก่มาตั้งสติกับไก่อีกรอบนึงใช่ไหมสองรอบไปสองรอบเลยนะเพราะตอนนั้นหยุดช่วงไข้หวัดก็หยุดไปแล้วก็มาแล้วก็มันก็แบบลุ่มๆดอนๆก็เฮ้ยลองไปทำอย่างอื่นแล้วก็ให้แม่แล้วเสร็จแล้วก็คืนเนี่ยเพิ่งมากลับมาประมาณสัก
อืม ครับ อืม
3-4 ปีเนี่ยที่ว่า
อืมครับ
มาตั้งใจเอาแล้ววะ ไหนๆไก่ก็ไก่แล้วเราจะให้เราอยู่กับไก่ก็ขอจะเอาร้อนนะขอให้แบบว่าไก่ก็แบบว่าได้เลี้ยงชีพเราได้เลี้ยงครอบครัวได้รับใช้งานศาสนาคือยังมีเนียดตรงนั้นอยู่อยู่กับไก่แต่ว่าไก่มันก็มันเป็นช่วงเราเขาเรียกว่าอะไรเราอ่ะมัน
อืม
เป็นเขาเรียก โรงไม่ใช่โรงแบบโรงใหญ่แบบพวกโรงที่เขาใหญ่ๆอ่ะ
โรงเราขนาดปานกลาง
โรงเราขนาดปานกลางเลี้ยงชีพได้แบบสบายๆแบบอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้ถึงขนาดใหญ่แต่บางทีเราจะไปแข่งขันกับเขาเนี่ยมันค่อนข้างลำบากใช่ไหมแต่เราก็อาศัยว่าลูกค้าประจำนู่นนี่นี่นั่นที่แบบซื้อกันมาขายดีมั่งขายไม่ดีมั่งก็เลยเอ๊ะทำยังไงฉันจะต้องให้ไก่ฉันออกให้ได้มากกว่านี้นี่แหละจุดผันที่ว่าถึง
ครับ อืม อืม ฮะ อ่าอ่าอ่า นี่เหตุนะ
นี่แหละที่มาเป็นยาสมีนไก่หมักทรงเครื่องเนี่ยเฮ้ยเรามีไก่เฮ้ย แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรวัตถุดิบเรามีหมดเลยนะ
อืม
ทุกอย่างเลยไอ้ฟาร์มเราก็มีฟาร์มไก่แต่เป็นของลูกชายนะเพราะว่าสนับสนุนให้ลูกชายเขาทำเรื่องฟาร์มไก่เพราะเราจะมาทำหลายๆอย่างคนเดียวไม่ไหวหรอกนะลูกก็ทำเรื่องฟาร์มไก่เอาไก่ก็มีวัตถุดิบก็มีแล้วก็เขาเรียกอะไรสูตรก็โคตรโคตรอร่อยเลยของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเฮ้ยมันมี
ครับ อืม อืม ได้จากไหนมานะสูตรเนี่ย
ของคุณพ่อแหละคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตั้งแต่คือเราจำความได้แหละขนาดนี้เราอายุเท่าไหร่ล่ะ
อืม อืม
เราจำความได้สักตอนอยู่ป.1 ป.2 เนี่ยเราก็ไปกินไก่ทอดแม่กินไก่อบพ่อกินไก่ย่างพ่อกินคือมันอร่อยแล้วมันขายดีทั่วเลย
อันนี้ยืนยันได้เมื่อสักครู่ไก่ที่เราทานเนี่ย ผู้กองฟารุกก็บอกเฮ้ยไก่นี่มันอร่อยมาก
อืม
นะไม่เคยกินมาก่อนลองชิมดูสิ
อัลฮัมดุลิลอัลฮัมดุลิลละ
เขาผมก็กินขนมจีนอยู่เราก็เอขนมจีนกับไก่มันจะเข้ากันได้ไหม <laughs> นะก็แต่ลองทานดูโอ้โหไม่ธรรมดา
อ่า
รสชาติดีนุ่มแล้วก็หอม
อือหือ
อันนี้สำคัญมากเลย
อืม
นะครับทำให้รู้ว่าอ๋อครอบครัวบ้านนี้เขาทำไก่กันมานาน
อ่าฮะ
ในการค้าเรื่องไก่เนี่ยเพราะนั้นก็ถึงเข้าถึงและเข้าใจว่า
อ่า
วิธีการทำให้มันอร่อยเนี่ยทำอย่างไร
อ่า ใช่
กลับไปที่ไก่หมักยัสมินฮะ
อ่าฮะ
เป็นยังไงเราเอาได้สูตรมาจากพ่อแม่นะ
นั่นแหละ ได้สูตรมาจากพ่อแม่แต่เราเป็นคนที่แบบว่าจะเป็นคนที่แบบชอบมีความคิดที่นอกกรอบ
อืม
ที่ไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยจะแบบอะไรกับเหมือนมีความคิดตัวเองสูง
ครับ
มีความเชื่อมั่น ในตัวเองสูงโอเคสูตรของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอร่อยอยู่แล้วแต่ว่าในยุคสมัยเนี่ยมันก็ต้องมีการให้เข้าถึง
อืม
ประชาชนได้ง่าย
อืม
โดยที่แบบว่าเฮ้ยอยู่บ้านก็กินไก่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคือเราจะทำสไตล์ประมาณนั้นด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยเริ่มมาทำเนี่ยยาสมีนแบบไก่หมักที่ว่าทุกคน เขาเรียกว่าไม่ต้องออกตลาดไปซื้อไก่ต้องมานั่งทำอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเราทำให้สำเร็จเลยเพราะ
อืมอืมครับ
ยุคเนี้ยมันเป็นยุคแห่งการแข่งขันกับเวลาหนึ่งจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ครับ
คือเราทำพร้อมสำเร็จเรียบร้อยเลยความอร่อยรับรองเลยฮะรับประกันเลยอายุพ่ออายุแม่อายุเราเนี่ยนะ
อืม
ในความอร่อยที่ขายกันมานานเนี่ย
หมายความว่าสะดวกง่ายดาย
สะดวกง่ายได้
ฉีกถุงมาเนี่ย
ถ้าจะคุณจะทอดได้
ทำอะไรได้ทอดได้
ทอดได้อบได้ย่างได้เข้าเวฟก็ได้
โอ้โห ทุกอย่างเลย
แต่เวฟก็จะใช้เวลานานนานสักหน่อยนะแต่ว่าน่ะมันคือมันสามารถทำได้คุณสามารถไปต้มก็ได้
อืม ครับ อืม
คุณไปต้มเนี่ยคือไอ้เครื่องเนี่ยมันก็ยังอยู่เพราะว่าในการทำของเราเนี่ยเราใช้วิธีแบบว่าดูดดูดดูดนี่เราใช้สูญญากาศในการที่ว่าดูดเครื่องเข้าไปในตัวไก่เลยมันจะมีเครื่องที่เราไม่ได้หมักมือธรรมดา
อืม ครับ ครับ
มันจะเป็นการหมักแบบว่า
เข้าเนื้อเลย
เข้าเนื้อดูดเข้าไปในเนื้อเลย
อืมอืม
ถ้าคุณแบบว่าเอ้ยบ้านนี้ไม่โอเคไม่มีหม้อย่างไม่มีเตาอบอะไรเงี้ย
ครับ
ต้มมันเลยต้มได้แล้วก็มันจะนุ่มอร่อยถ้าคล้ายๆเหมือนไก่ต้มน้ำปลาเป็นอย่างนั้นเลยก็ได้ประมาณนั้นนะ
อืม ครับ ท่านผู้ชมครับนี่เป็นวิธีการที่จริงๆแล้วการตลาดสมัยใหม่เนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าใจและพัฒนาให้เข้าสอดคล้องกับโลกปัจจุบัน
อืม
เพราะฉะนั้นวิธีคิดของเขาเนี่ยนะยาฮาบิบาเนี่ยก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้สะดวกง่ายดายแล้วก็รวดเร็วเพราะฉะนั้นการทำไก่หมักยัสมินเนี่ย
อืมใช่ อืม
ง่ายมากสำหรับจะพี่น้องที่อยู่ทางบ้านอยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่บ้านอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ
ง่าย
หาซื้อมาตอนนี้เนี่ยในเพจเขาก็มีขายแล้วนะฮะ เรียกได้หรือยังว่าประสบความสำเร็จกับไก่หมักยาสมินแล้วเนี่ย
คือคนเรามันมีเป้าหมายที่จะประสบความสำเร็จแต่ละเป้าหมายแต่ละคนก็แตกต่างเป้าหมายของเรามันก็อย่าคือมันต้องเดินต่อไปแต่ว่าการที่เราเดินแต่ละก้าวเนี่ยก็คือความสำเร็จของเราแล้วเพียงแต่ว่ามันจะสำเร็จอยู่ณระดับไหนระดับไหนขึ้นไปตาม
ครับ
step ตาม step คือเหมือนว่าเราวางเป้าของเราไว้ มันก็เดินตามเป้าอยู่ก็คือขึ้นอัลฮัมดุลิลละห์ไปตาม step แต่ยังไม่ได้ถึงเป้าที่แบบสูงสุดปี๊ดอะไรประมาณนั้นคือ เดินกำลังเดินตาม step ตาม step อยู่
ครับ
ณขณะนี้แต่อัลฮัมดุลิลละห์ทุกสิ่งทุกอย่างคือตอบรับได้ดีตอบรับได้ด้วยดีคือ
ครับ
ก็ เป็นที่ถูกใจคนนะคือหนึ่งเหมือนว่า
อืม
คนให้กำลังใจในการที่กินไก่ของเราอ่ะ
อืม โอเค
ก็ เหมือนว่าแบบว่าคือเวลาเราทุกคนจะมีความสุข
อืม
ในที่ว่าเอ้ยไก่ของเธออย่างอร่อยอย่างนี้นุ่มอย่างนั้นนี่อย่างนั้นคือมันเป็นความสุขแล้วเหมือนว่าเราสิ่งที่เราตั้งใจทำอ่ะแล้วมันไปตอบโจทย์คนที่เขากินอ่ะเขาโอเคกับเราเราก็โอเคเราก็ถือว่าโอเคมันมีความสุขในเรื่องของการกินอันนี้ในความอร่อยของเราอันนี้
ครับ ท่านผู้ชมครับแหม่ไก่สดยาสมินเนี่ยนะฮะ
แม่
ผมเนี่ยการันตีได้เลยอันนี้ตัวเองเป็นหลักนะ วันก่อนที่เคยไปเที่ยวเชียงรายมา เขาก็สั่งเราก็สั่งกันหลายคนสั่งมาลองทำดูที่บ้านปรากฏว่า หลายคนก็ติดใจ นะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์
แล้วผมสังเกตอย่างไรสังเกตจากงานที่ผ่านมาคนมาหาทานอาหารทานไก่เนี่ยไก่นี่บ้อหมาอย่างนี่บ้อหมาอย่าง ทั้งที่นี่บ้อไม่มานะอาจจะติดขัดอะไรบ้างแต่ว่า อันนี้เป็นข้อมูลจริงที่เราสามารถแจ้งให้ทราบได้ว่าแสดงว่าไก่เขาเนี่ย มีคุณสมบัติที่สามารถ ดึงดูดลูกค้าเข้ามาซื้อได้เพราะก่อนวันงานผมขึ้นเพจของผมเองนะฮะกระจายข่าวไปเพื่อให้ได้รู้ว่านิบอสเนี่ยมาแล้วนะฮะทั้งถังทั้งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ อ่า
ธุรกิจนี้เนี่ยไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวนะฮะแน่นอนเขาต้องค้าขายเนี่ยต้องมีกำไรแต่ว่ากำไรส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็แบ่งปันไปถึงทั้งเด็กกำพร้าทั้งโรงเรียนสอนศาสนาทั้งช่องทีวีต่างๆนี่เป็นคุณสมบัติของผู้ศรัทธาที่เขาสามารถที่จะ ดูแลบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของเขาแล้วธุรกิจของเผื่อแผ่กับสังคมได้ด้วย นะ อยากจะให้นิบอพูดถึงการที่
เพื่อแฟน
เราทำธุรกิจเนี่ยนอกเหนือจากการที่เรามีกำไรแล้วการแบ่งปันเนี่ยมันสำคัญอย่างไรแล้วมีความสุขอย่างไรลองบอกกลั่นกรองออกมาจากหัวใจด้วย
คือจริงๆแล้วเนี่ย เหมือนเคยฟังรู้สึก บางจะพูดเองแหละให้ ให้เบ็ดดีกว่าให้ปลาใช่ไหมอันเนี้ยเราก็มีในใจแล้วคือถ้าสมมติทางด้านที่แบบจะช่วยเหลือคนที่
ครับ
เด็กกำพร้าครอบครัวที่เป็นกำพร้าแต่ว่ายังมีภาระกำลังที่แบบว่า จะมีอาชีพ
ครับ
โดยที่แบบว่าจะไม่ต้องพึ่งพาแบบ มูลนิธิอะไร เรื่อยๆตลอดไป
คือไม่ได้แบมือขออย่างเดียว
ใช่ใช่คือตรงเนี้ยเรามีโครงการเลยนะยังมีเนี่ยมีความตั้งใจไว้เลยเนี่ยมีโครงการก็คือสมมติว่าที่เป็นเด็กกำพร้าหญิงม่ายหรือคนยากจนอะไรเงี้ยถ้าติดต่อเข้ามาทางรายการเนี่ยนะ
นะ ครับ ครับ อืม
ทุกอย่างเนี่ยก็คือจะเขาเรียกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคือเขาเรียกว่าขอแค่ทุนเราเอาทุนคือมันต้องไปคำนวณกันว่ามันอะไรยังไง
อืม ครับ
คือทุนเนี่ยจะเป็นของเรากำไรเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะหรอกนะสมมติว่าเราจะส่งให้ของศรัทธาชนทำเนี่ยก็คือศรัทธาชนก็คือเรามีเนี่ยนี่เรายังไม่ได้คุยกันหมายถึงว่าบอกว่าคือมีแต่ว่าเราจะลงทุนให้ทุกอย่างเลยแล้วศรัทธาชนเนี่ยก็คือไปทำต่อยอดให้มีกำไรหน่อยเพื่อที่จะให้กลุ่มที่เขาเป็นแม่ม่ายเด็กกำพร้า
ครับ ครับ
คนยากจนเนี่ยให้เขาไปได้ไปมีธุรกิจให้ไปมีธุรกิจแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะคืออะไรแล้วแต่เนี่ย อะไรแล้วแต่ถ้าเราให้ฟรีเนี่ยมันจะไม่เห็นคุณค่าแต่ว่าเราก็ไม่ได้ว่าจะไปเอาของแพงหรือจะไปเอาอะไรคือให้เขาอยู่ได้
ถูกต้องฮะ ครับ อืม
แต่เราทางเราเนี่ยเต็มยินดีเต็มที่เลยจะเป็น ทุนเป็นคนที่ทำให้แล้วให้ศรัทธาชนเนี่ยเป็นคนไปสานต่อศรัทธาชนจะทำอย่างไรที่แบบว่าอย่างเงี้ยอันนี้โยน
อืม ครับดีฮะดีฮะ
ประมาณนี้คือว่าเหมือนว่าร่วมด้วยช่วยกันคือเรามีอาชีพ
แน่ ครับ อืม
แล้วก็ศรัทธาชนเนี่ยหรือ YateemTV เนี่ยก็คือมีเครือข่ายเยอะมากเลยที่ว่าไปเที่ยวเนี่ยทั่วเหนือไปจรดใต้เนี่ยมี เขาเรียกอะไรทีมงานของศรัทธาชนเด็กกำพร้าคนแม่ม่ายหญิงยากจนที่ไปสัมผัสมาเนี่ยเยอะมากเลยนะแต่เชื่อเถอะทุกคนเนี่ยอยากจะมีอาชีพถ้ามันมีอาชีพเนี่ยมันจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองใช่ไหมมันจะได้ไม่ต้องแบบเหมือนว่าเขาทุกคนไม่อยากจะเป็นภาระใครหรอกนะอยากจะยืนด้วยตัวเองและอยากจะขึ้นมารับผิดชอบตัวเองอะแต่บางทีบางครั้งเนี่ยเฮ้ยจะไปยังไงล่ะจะทำยังไงล่ะมันจะยังไม่มีโอกาสมันจะต้องมีคน
อืม เริ่มต้นนะ
มันจะมีคนนำพา
แม่อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านผู้ชมฮะวันนี้เนี่ย
ทำดีละ
มาได้ยินคำว่าให้เบ็ดดีกว่าให้ปลาซึ่งก็จะสอดคล้องกับแนวทางที่มูลที่ศรัทธาชนเราได้ดำเนินการ การที่ ไม่ว่าจะเป็นหญิงม่ายครอบครัวกำพร้าคนยากคนจนคนด้อยโอกาสเนี่ยนะฮะเขาไม่ต้องการแบมือขอตลอดหรอกครับ จริงๆแล้วเราพบว่าจากการทำงานมาหลายๆปีได้สัมผัสกันมาเนี่ยนะฮะเขาต้องการที่จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเขาเอง
อืม ใช่
แล้วมันจะรู้สึกว่าภาคภูมิใจแล้วนี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนี่ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะฮะ
อืม อ่า
อาจารย์บิบาเนี่ยได้พูดคุยขึ้นมาเรื่องนี้เนี่ยอาจจะได้เคยได้ยินผมพูดบ้างอะไรบ้างแล้วก็
อืมใช่ใช่
เก็บมาแล้วก็อยาก
ไปเห็น
จะให้งานนี้มันเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าการสร้างอาชีพเนี่ย
อ่าฮะ
การให้เบ็ดให้อาชีพเนี่ยดีกว่าให้ปลานั่นก็คือเงินที่เราจ่ายประจำเดือนไปทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยนะจ่ายแล้วก็ใช้ไปแต่ว่า
อืมมันหมด
การได้อาชีพเนี่ยจะไปต่อยอดเลี้ยงดูลูกของเขาครอบครัวของเขา
อือฮึ อือฮึ
นะให้เกิดการพัฒนาแล้วเขาก็จะคิดเอง
อืม
แล้วที่สำคัญเนี่ยนะฮะเขาจะภาคภูมิใจในอาชีพของเขา
อืมใช่ ใช่ใช่
เรารู้สึกได้ว่านี่คืองานที่เขาสามารถหารายได้ด้วยอันบริสุทธิ์ที่เป็นริสกีที่อัลลอฮ์ให้มานะวันนี้ขอบคุณฮะญับบิบะห์มากๆนะกับการที่เปิดทางให้เรา
อืม อืม อ่า อืม
ได้อาจจะเป็นการร่วมธุรกิจ
อ่าอ่าฮะ
ของเราเนี่ยธุรกิจกึ่งสงเคราะห์นะเพื่อที่จะให้ประคับประคองครอบครัวกำพร้าหรือหญิงม่ายคนยากคนจนเนี่ยได้เกิดการสร้างอาชีพและมีรายได้ขึ้นมาวันนี้ช่วงท้ายสุดท้ายเลยอยากจะให้ฝากข้อคิดไว้ตรงนี้อยากจะพูดอะไรเรียนเชิญครับ
อือฮึ จ้ะ ก็ย้อนมาอีกนิดนึงจะ
ครับ
ได้สอดคล้องในลักษณะที่ว่าให้เบ็ดดีกว่าให้ปลาเนี่ยคือธุรกิจของเราที่เราคิดจากประสบการณ์ที่เราทำผ่านความยากลำบากมาเนี่ยมันมาสรุปที่ความง่ายที่ตรงเราที่เราจะมอบให้คือทุกคนเนี่ยที่จะไปทำการค้าการขายที่จะสร้างรายได้กับตัวเองเนี่ยคือมันง่ายมากเลยไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเลยเพียงแต่ว่าทำไก่ให้สุกอย่างเดียวเอาแค่คือทุกอย่างอุปกรณ์พร้อมหมดไก่หมักแล้วเรียบร้อยน้ำจิ้มมีแล้ว
อืม
ถังพร้อมอบเรียบร้อยคือทุกอย่างพร้อมหมดเพียงแต่ว่า
อืม
ไปทำให้มันสุก
ครับ
ก็แค่นั้นแหละคืออันนี้คือสารต่อ
ครับ
แล้วก็ สุดท้ายท้ายสุดก็อัลฮัมดุลิลละห์นะก็คืออัลฮัมดุลิลละห์ที่ได้มีโอกาสมาคุยกันและได้มาแชร์ประสบการณ์ในสิ่งที่แบบว่าเราตั้งใจที่แบบว่าอยากจะให้สิ่งที่เราทำเนี่ย ได้ถึงคนกำพร้าเด็กกำพร้าเด็กยากจนที่เราที่เหมือนว่าที่เคยไปดูที่เคยไปสัมผัสที่เคยไปดูงานกับศรัทธาชนเนี่ยเราก็เก็บมาคิดไงเราทำไงเราจะช่วยเหลือเขาได้อะไรเงี้ย
ครับ
ทำไงจะช่วยเหลือเขาได้เลยแล้วก็ตรงช่องทางเนี่ยแหละมันเป็นช่องทางที่น่าจะดีเหมือนที่ บางเราซีพูดแหละนะ
ครับ
คือคนเรามันจะมีความภาคภูมิใจ ในการที่ว่าได้เงินมาถึงมันจะน้อยนิดแต่มันได้ด้วยกับน้ำเขาเรียกอะไรน้ำพักน้ำแรงของเราเนี่ยมันจะมีความภาคภูมิใจมากกว่าที่เราจะไปแบมือขอนะคะจ้ะ
ครับ อัลฮัมดุลิลละฮ์ฮะชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้พวกเราได้ทำธุรกิจแล้วก็ได้เอื้อประโยชน์ต่อสังคมนะฮะ ขอดุอาให้ธุรกิจของ คุณฮาบิบะห์เนี่ย ยัสมินไก่หมักเนี่ยนะฮะได้ประสบความสำเร็จมีบารอกะห์มีความจำเริญและพัฒนาไปสู่ ความสำเร็จในอนาคตต่อๆไปได้ต่อยอดให้กับ ผมว่าถ้าใครทำธุรกิจแล้วก็ธุรกิจของเขาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่ร่ำรวยเป็นร้อยล้านพันล้านแต่ว่าธุรกิจของเขาสามารถไปช่วยเหลือหรือแบ่งปันให้กับ คนด้อยโอกาสได้เนี่ยนะผมว่า
อืมอืม
มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นสุขยิ่งกว่า
อัลฮัมดุลิลละห์
กับการที่ได้ปัจจัยล้นหลามแล้วก็
อัลฮัมดุลิล
เกิดความเสียหายในอนาคต
ละ
นะฮะก็วันนี้ดีใจฮะที่ได้ มาพูดคุยกัน แล้วก็ได้ ส่งเสริมทางด้านอาชีพนะซึ่งกันและกันขอดุอาให้ได้รับความสำเร็จจริงๆด้วยความบริสุทธิ์ใจีนะครับ
อาม นอามีนอามีน
วันนี้ รายการยาตีมคัดสรรของเรานะผมได้พูดคุยกันนั่งคุยกันมานานนะแต่ว่าท่านผู้ชมผมเชื่อว่าท่านผู้ชมได้รับสาระได้รับประโยชน์ แล้วข้อคิดต่างๆเนี่ยเกิดประโยชน์มากทีเดียว ถ้าพวกเราได้มีส่วนได้ฉุกคิดแล้วก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ผมเชื่อว่า จะเป็นความดีแล้วต่อยอดในอนาคตได้นะครับ วันนี้ยาตีมคัดสรรเวลาหมดลงแล้วครับผมดุลชิสวนดีฮะญาบีบารื่นพิทักษ์ต้องลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Alright.